นี่ปุพัดปลาไปเอาตรงนะครับวันนี้ลองขับรถ เอวตรงเอวตรง บุญไปให้ได้ปะเออไม่ได้ นั่นนะ นี่ ปุพัดปลาไม่เอานะวันนี้ เนาะ ปุ่น เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวต้นไง นี่
นี่
ได้ตัวใดวะห้าปัน
ครับมันจะแต่งก็มัน
อืม
นอนมองได้แค่ก็ทับลงทาง
เก้ามากอกน้ำมีเหลือมี เหลือก็เก้าม่วงได้ พูนนะปุพัดไปถึงปุ่น หนองหนองมีน้ำก็ป่ะ เนี่ยนาปังเอาไปนี่ นาปังนะครับไม่ใช่นาพัง นี่
ย้ายคนเข้าได้อยู่
ปุ่นขอแปลงบ้านอย่างอยู่แต่ เงื่อนไขไม่ย้อน